สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาแปล quest ของจาคอบ ramsey นะครับ ตัวการ์ด Future Star ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ stat มันค่อนข้างน่าสนใจมากและผมคิดว่าสายทำ quest ผมว่าไม่ควรพลาดตัวนี้ ส่วนเรื่อง stat เราจะไปดูกันตอนท้ายคลิป แต่เรามาดูกันก่อนว่า quest นี้ต้องทำยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มที่ quest แรกนะครับ quest นี้เนี่ยมันบอกว่าเราต้องเข้าไปทำในโหมด FUT Friendly Youth Excellence นะผมจะเข้าไปดูก่อนว่าในโหมดนี้เนี่ยมันต้องจัดทีมยังไงนะครับ มาดูสิหน่อยซิ Youth Excellence นะครับ จัดทีมยังไงคือใช้นักเตะตัวยืมได้หนึ่งตัวนะครับ สัญชาติในทีมเนี่ยสามสัญชาติขึ้นไปนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือต้องมีนักเตะทีมชาติอังกฤษ นะครับ อยู่ในทีมอยู่ในชุด สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะสำหรับเงื่อนไขในการจัดทีมก็ไม่ยากนะทีนี้ เราไปดูว่า quest ต้องทำยังไงบ้าง quest แรกเนี่ยมันบอกว่าให้ใช้นักเตะ สัญชาติอังกฤษนะครับ ยิง สี่ ลูก แล้วจะได้รับ ramsey ตัว แปดสิบสอง ไปทำ quest ต่อมานะครับ quest ต่อมาเนี่ยใช้ ramsey ตัว แปดสิบสอง นะครับ assist สี่ ลูกนะครับ จบ quest ที่ สอง ไป มาถึง quest ที่ สาม เล่นให้ครบ เจ็ด เกม โดยที่มี ramsey ตัว แปดสิบสอง อยู่ในทีมนะครับ quest นี้ก็จะเสร็จแล้วเราจะได้รับ ramsey ตัว แปดสิบสี่ ไปทำ quest ต่อนะครับ นะ quest ต่อมา ใช้นักเตะพรีเมียร์ลีกนะครับ ยิงประตูด้วยลูกปั่นนะ สี่ ลูกนะครับ quest นี้ก็จะเสร็จไปนะครับ ต่อมา เล่น ใช้ ramsey ตัว แปดสิบสี่ นะครับ เล่นได้ครบ สิบ เกมนะ ในโหมดโหมดนี้ แล้ว quest นี้เสร็จปุ๊บจะได้รับ ramsey ตัว แปดสิบหก ไปทำ quest ต่อนะครับ นะทีนี้ quest ต่อมาใช้นักเตะสัญชาติอังกฤษนะครับ ตำแหน่งมิดฟิลด์นะ ยิง แปด ลูกนะครับ quest นี้ก็จบไปนะครับ quest ต่อมาเนี่ย quest นี้มันบอกว่า ให้ทำ assist นะครับ เกมละหนึ่ง assist นะครับสี่เกม แล้วต้องชนะทั้ง สี่ เกมด้วยนะครับ เท่ากับว่าเล่น assist หนึ่งลูก สี่ แมตช์แล้วต้องชนะด้วยแค่นั้นเลยนะสำหรับ quest นี้ แล้วไปต่ออีก quest หนึ่งนั่นก็คือใช้ ramsey ตัว แปดสิบหก นะครับ เล่นครบ สิบสอง เกมนะในโหมดนี้ แล้ว quest สุดท้ายนั่นก็คือ ramsey นี่แหละนะไม่ว่าจะใบไหนนะครับ มันจะนับรวมหมดเลยนะครับ เล่นได้ครบ ยี่สิบ แมตช์นะในโหมดโหมดนี้ก็จะเป็นอันจบ quest นี้จะได้รับ ramsey ตัว แปดสิบแปด นี้เข้าทีมไปเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของ stat ของ ramsey หน่อยนะครับว่าทำไม quest นี้มันถึง ramsey มันถึงน่าสนใจนะครับ มา ไปดูกันนี่ในฟุตบินไปเลยนะครับ ramsey ตัว แปดสิบแปด นะครับ stat เนี่ย skill move สาม เท้า สี่ ดาวนะครับ work rate เป็นแบบ high high นะครับ trait เนี่ยมี flair นะครับสำหรับ ramsey ก็ stat เนี่ยความเร็ว แปดสิบห้า นะครับ finishing เนี่ย แปดสิบเอ็ด นะครับ จบสกอร์เนี่ย แปดสิบสาม นะครับ ส่วน passing เนี่ย แปดสิบหก ไส้ในเนี่ย vision แปดสิบเจ็ด กับ short pass เก้าสิบสาม long pass แปดสิบสาม ก็ค่อนข้างเยอะๆเลยนะครับ การจ่ายบอลค่อนข้างดีอยู่นะครับ dribbling แปดสิบแปด นะครับ agi แปดสิบเจ็ด แต่ที่สำคัญคือ balance เก้าสิบสี่ นะครับ balance เยอะมากนะครับ composure แปดสิบหก กับ ball control แปดสิบแปด นะ ตรงนี้ส่วน defending เนี่ย แปดสิบ เลยนะครับ แต่ว่า heading ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ค่าเรื่องของเกมรับถือว่าใช้ได้นะสำหรับกองกลาง รวมไปถึง physical นะครับ แปดสิบห้า jumping สูงอยู่ แปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ stamina เก้าสิบ กับ strength แปดสิบห้า ก็ stat แบบนี้ยังไงก็กองกลางอยู่แล้ว แล้วก็ work rate high high ยังไงก็คือ box to box นะครับ และข้อดีก็คือเท้า สี่ ดาวใช่ไหมจ่ายบอลก็ดีแล้วก็แถม balance ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ก็เคมียังไงก็ต้อง Shadow อยู่แล้ว เห็นไหมพอใส่ Shadow ความเร็วเป็น เก้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ Defense แปดสิบเจ็ด ได้ลูกกลางอากาศก็เล่นดีขึ้นมาประมาณหนึ่ง แต่ว่าที่สำคัญเลยคือเกมรับได้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ramsey ผมก็สายทำ quest ผมว่าน่าทำไว้นะสำหรับตัวนี้ ก็โอเคสำหรับ quest ramsey ผมก็แปลไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ขอให้ทุกคนทำ quest กันผ่านเร็วๆแล้วกันนะครับ จะได้เอา ramsey ไปลงทีมกัน ยังไงขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผม